เช็คราคาเหรียญห้าบาทครุฑเฉียงสองเหรียญนี้ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ และ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง สรุปแล้วราคาเท่าไหร่ สภาพผ่านใช้เล่นกันเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ สภาพไม่ผ่านใช้เล่นกันกี่บาท หลักร้อยหรือหลักพัน และมีแบบที่มีราคาหลักแสนหลักล้านหรือไม่ เข้ามาติดตามรับชมรับฟังในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เอฟ ซี ครับ นี่คือเหรียญห้าบาทครุฑเฉียงหรือครุฑข้างนะครับ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ และปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เหรียญครุฑนะครับ รูปแบบนี้มีการใช้เทคโนโลยีเพื่อป้องกันการปลอมแปลงเหรียญนะครับ จากที่มีการเล่นหากันในเหรียญรูปแบบรูปแบบห้าบาทครุฑเก้าเหลี่ยม ซึ่งเหรียญนะครับในเหรียญห้าบาทครุฑเก้าเหลี่ยมนั้นนะครับ เป็นเหรียญที่สร้างขึ้นมานะครับ เพื่อใช้ในการหมุนเวียนและมีการปลอมแปลงนะครับ ท้ายที่สุดแล้วครับ เราก็มีการเปลี่ยนรูปแบบของการนำเหรียญหมุนเวียนออกใช้ก็คือเหรียญห้าบาทครุฑข้างแบบนี้ครับ ออกมาทดแทนนะครับ ซึ่งเหรียญนี้นะครับสร้างขึ้นมาทั้งบล็อกนะครับ ปี สองสิบ และปี สองสิบสอง รวมกันราวๆหนึ่งร้อยล้านเหรียญ โดยปี สองสิบ นะครับ เหรียญนี้ การผลิตอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด ล้านเหรียญเศษนะครับ อ่า โดยประมาณประมาณนี้ครับ ส่วนนะครับ ปี สองห้าสองสอง นะครับ ปีนี้นะครับ เราสร้างขึ้นนะครับ มากกว่าปี สองสิบ อยู่ประมาณราวๆนะครับ สองจุดแปด เท่านะครับ ราวๆ เจ็ดสิบ กว่าล้านเหรียญ รวมกันแล้วนะครับ สองปีพศนี้นะครับ อยู่ราวๆเกือบ หนึ่งร้อย ล้านเหรียญ ผมเชื่อว่าหลายท่านมีเหรียญลักษณะแบบนี้อยู่แน่นอนนะครับ จะไม่มีได้อย่างไรครับ เนื่องจากว่าสองเหรียญนี้ครับ สองเหรียญปีพศนี้ครับ เป็นเหรียญหมุนเวียนนะครับ สร้างมาเพื่อให้ประชาชนจับจ่ายใช้สอยในระบบนั่นเองนะครับ ซึ่งหลายท่านนะครับ มีเหรียญดังกล่าวอยู่ ผมเชื่อว่านะครับ อย่างน้อยๆ สองถึงสาม เหรียญนะครับ อย่างมากเป็นร้อยๆเหรียญก็มีนะครับ เพราะบางบ้านนะครับ รุ่นคุณตาคุณยายขายของชำนะครับ ตั้งแต่อดีตเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนะครับ เหรียญแบบนี้ไม่ได้ไม่ไม่ได้ถูกนำมาใช้ในการหมุนเวียนแล้ว เนื่องจากว่านะครับ เรามีการเปลี่ยนรูปแบบเหรียญห้าบาทไปเรื่อยๆนะครับอ่ะนะครับ ทีนี้มาเช็คราคากันดูว่าเหรียญห้าบาทครุฑข้างหรือเหรียญห้าบาทครุฑเฉียงเนี่ยนะครับ ที่เห็นอยู่ในมือผมเนี่ยเล่นกันนะครับ สภาพผ่านใช้เนี่ยอ่ะสมมุติว่าขอบไม่บิ่นเหมือนกับสองเหรียญนี้นะครับ สภาพสวยๆเนี่ยนะครับ และก็ อ่าตรงขอบนะครับสวยงามไม่สึกไม่ดำนะครับและก็ไม่มีรอยขูดขีดนะครับมากมายคือสภาพสวยนะครับอ่ะอันนี้คือผ่านใช้ครับอ่ะสภาพสวยนะครับอ่าแต่ก็ต้องตีเป็นผ่านใช้เหมือนเดิมนะครับจะสวยแค่ไหนนะครับตามรูปนี้เลยนะครับสภาพผ่านใช้ครับสองเหรียญนี้ราคาเล่นกันนะครับฟังแล้วอย่าอึ้งนะครับและก็อย่าสตันนะครับส่วนใหญ่ร้านรับซื้อสิบบาทถึงสิบสี่บาทครับไม่เกินนี้เห็นขายกันก็อยู่ราวๆสิบแปดบาทถึงยี่สิบสองบาทนะครับขนาดขายราคานี้เชื่อไหมครับว่าหลายช่องหลายร้านขายไม่ได้ก็มีตอนนี้ครับเพราะว่าเหรียญนี้นะครับนะครับมีนักสะสมแบ่งปันนะครับได้ไปสะสมกันเกือบที่จะครบหมดแล้วสาเหตุคืออะไรครับก็เนื่องจากว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญหมุนเวียนครับไม่ได้หายากอะไรมากมายครับสภาพที่ไม่ผ่านการใช้งานวิ้งวิ้งนะครับที่ผมเห็นนะครับนักสะสมหรือพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเอามาขายในกลุ่มเมื่อวานเนี่ยสภาพแกะถุงเลยน้ำทองครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อเหรียญนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อเหรียญครับนี่คือราคาจริงนะครับนี่คือราคาจริงครับถ้าใครสนใจนะครับอยากที่จะได้เหรียญห้าบาทครุฑเฉียงในสภาพที่ไม่ผ่านใช้น้ำทองที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้สามารถสั่งจองได้ครับใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับปกติครับราคาก็ประมาณนี้แต่การค้าขายครับ เอฟ ซี ต้องมีกำไรนะครับผมขอกำไรเหรียญละห้าสิบบาทอันนี้ไม่รวมค่าส่งนะครับสี่สิบบาทต่อเหรียญผมขอได้ไหมครับเหรียญละสองร้อยถึงสองร้อยยี่สิบบาทต่อเหรียญถ้าใครสนใจครับคิดว่าราคานี้สภาพไม่ผ่านใช้นะครับซื้อได้สามารถสั่งจองใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับส่วนท่านไหนที่บอกว่าราคาแพงนะครับก็ไม่เป็นไรครับผมก็ไม่มีนะครับเหรียญที่จะแบ่งปันให้แล้วเนื่องจากเหรียญสภาพนะครับแบบนี้คือต้องบอกว่าหากันไม่ได้ง่ายๆที่ผมเห็นที่ผมถืออยู่ในมือนี้ครับเป็นสภาพผ่านใช้งานโดยคนที่นะครับเป็น เอฟ ซี ผมที่ขายมาให้ผมเนี่ยเก็บไม่ดีครับดูเลยครับเก็บไม่ดีเท่านั้นเองนะครับสภาพเหรียญครับก็ยังคมนะครับก็ยังสวยอยู่นะครับเห็นไหมครับลวดลายพระเกศาขาแว่นตัวหนังสือ
เสร็จแล้วหนูเก็บอันนี้
นะครับ ชัดเจนมากครับเห็นไหมครับชัดเจน
แล้วก็เอาหนังสือ
และลวดลายพระยาครุฑครับเห็นไหมครับเส้นสร้อยสังวาลอะไรก็เห็นนะครับปีกอะไรคมมากครับลวดลายคมนะครับทุกอย่างเลยนะครับเพียงแค่เหรียญเขาผ่านใช้งานมาเท่านั้นเองนะครับใครนะครับที่มีเหรียญห้าบาทครุฑเฉียงอยากขายนะครับอยากขายนะครับก็สามารถแอดไลน์นะครับเดี๋ยวผมขึ้น คิว อาร์ code ให้ครับแล้วก็ส่งรูปมาประเมินราคากับผมต่อไปคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันในโอกาสถัดไปสวัสดีครับ